สวัสดีกันช่วงแลงๆ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ลมเย็นๆ นะครับ บ่อตกปลาเฮาคึกคักคึกคักต้อนรับวันเด็กเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ชาวทุ่งพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนนะครับ เลาะฮั้วเลาะสวนนะครับ ตรวจตาความเรียบร้อยนะครับ พ้อแมงกับเมี่ยนนะครับ <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งผักยายแก้ว เป็นผักกระจ้อนนะครับ นี่ หลังจากเฮาตัดไปกินแล้วครับ เฮาปล่อยให้มันก็จะแตกแขนงขึ้นมาอีก กอบักใหญ่เลยเด้พี่น้องบัดนี้นะครับ ช่วงที่เหมาะที่จะเอาไปกินที่สุดก็คือช่วงที่เป็นซ้อมดอกนะ ช่วงที่เป็นช่อดอกนะครับพี่น้อง นี่ หวานนะครับ อ่อนหวาน อ่อนๆ กรอบๆ หวานๆ แซ่บนะครับ ส่วนใบแก่นะครับ ใบแก่จังซี่ ถ้าเฮาบ่เอาไปเป็นอาหารไก่ เฮาก็สามารถเอาไปสับเป็นปุ๋ยหมักได้อีกนะครับเนาะ เป็นปุ๋ยหมักกลับคืนสู่ดินคือเก่านะครับ หลังจากที่พี่น้องเบิ่งความกรอบของเขา เอากลับคืนสู่ดินเป็นปุ๋ยคือเก่านะครับ นี่ยายแก้วใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายก็เมื่อตอนที่ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นปุ๋ยขี้เป็ดเนาะ ปุ๋ยหมักจากมูลเป็ด นี่นะครับ เบิ่งการเจริญเติบโตงอกงามของเขาบัดนี้นะครับ ผักกาดกวางตุ้งเนาะพี่น้อง จริงๆ ผักอันนี้เป็นผักที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายขึ้นง่ายอยู่นะครับพี่น้อง ถ้าบ่มีแมงรบกวนนี่ จั่งใดก็ได้กินนะครับ งามนะครับ ถึงจะใส่ปุ๋ยบ้างบ่ใส่ปุ๋ยบ้างเขาก็ขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นผักที่ตอบสนองต่อปุ๋ยได้ดีนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ย ผู้ลางคนแต่พ่อแต่แม่เพิ่นใส่ขี้ไก่ขี้งัวธรรมดาก็งามนะครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ สำหรับกวางตุ้งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ต้องปล่อยให้เป็นดอกจักหน่อยจั่งสิแซ่บนะครับ นี่ สวยนะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่ง นี่ โอ้ เป็นตากินขนาดพี่น้องนะครับ ออกดอกเลย มื้อเช้าก็ยายแก้วลวกกำง้างหนึ่งใส่ผู้เดียวเสร็จตับหวานแซ่บว่าซั่นเด้ ใส่กับแจ่วปลาแดกบองจักหน่อย โอ้ย คักสุดยอด มีปิ้งปลา มีทอดปลานำแฮงคักนะครับ สำหรับผักกระจ้อน ผักกวางตุ้ง หลังจากกวางตุ้งเบิดก็คงจะได้กินคะน้าต่อ แปลงนี้คือกันพี่น้องนะครับ แปลงนี้ก็กำลังขึ้นเลยนะครับ ออกซ้อมดอกแล้วนะครับ ออกช่อดอกแล้ว พอดีกินนะครับ พอดีกินเลยสำหรับกวางตุ้งยายแก้วนะครับ นี่ อ่อนๆ หวานๆ นี่ลวก โอ้ สุดยอด ยำกุดๆๆๆ กินแล้วมีเหื่อมีแฮงนะครับ ปลอดสารนะครับพี่น้อง บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงจักเม็ดนะครับ ถ้ามีแมงมีเพลี้ยก็ตะไคร้หอมเนาะ ทุบๆๆๆ แช่น้ำแล้วก็มาสีดๆ พ่นๆ ไล่ให้มันหนีซื่อๆ นะครับ บ่ได้ฆ่านะครับ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ พอกินแล้วนะครับ พอกินแล้วนะครับ ย่านแต่กินบ่ทันพุ้นละ จักแจกจักแถมเนาะ เหลือกินขายนะครับ สำหรับผักนี่ นี่ คันปล่อยยาวปานนี้ก็อาจจะเกินกินแล้ว แต่กินได้อยู่ ที่จริงเขาบ่ให้มันสูงปานนี้นะครับพี่น้อง นะครับ เขาจะให้มันเป็นซ้อมดอก ช่อดอกจังซี่นะครับ ช่อดอกจังซี่ เขาก็ตัดไปกินได้เลยนี่นะฮะ คักขนาด ผัก เนี่ย เก็บพริกดิบนี่ไปตำแจ่ว แจ่วพริกดิบนะครับ ใส่กับลวกผักเนาะ ใส่กับลวกผักแล้วมีปิ้งปลาขึ้น เอาปลาขึ้นจากสานี่ก็ปิ้งมันๆ เนี่ย ปลายามหนาวมันๆ อยู่แล้วนะครับ โอ้ เจริญอาหารดีไปยังพี่น้อง กินแบบนี้นะครับ ชีวิตยืนยาวเลยพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปเข้าตามห้างอาหารฟาสต์ฟู้ด แฮมเบอร์เกอร์อิหยังก็ ที่จริงของเขาก็จะดีดอก แต่เฮาสภาพร่างกายเฮามาจังซี่แล้วเฮาบ่เหมาะนะครับ เฮาบ่เหมาะกับอาหารลักษณะนั้นนะครับพี่น้อง อาหารที่มีไขมันหลายๆ อาหารที่ใส่สารปรุงแต่งหลายๆ นี่ กินแบบธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮานะฮะ บักหุ่งตำเข้าไปนะครับ พันกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน ดอกก็นอนของเขา นอกจากกระจ้อนแล้วก็คะน้าก็คักคือกันนะพี่น้องนี่นะครับ อ่อนนะครับ อ่อนๆ เนี่ย บ่ติดแข้ว บ่คาแข้ว พอดีกิน บ่ถึงกับแก่นะครับ กากใยเส้นใยยังบ่ทันเหนียว พอดีกรอบๆ เลยนะครับ คะน้าเนาะ นะ เฮามีผักกินตลอดปะนี่ นี่อันบางๆ หูบางตานี่ก็คือตัดกินตัดขายเลยพี่น้องครับ กินแน่ขายแน่เด้อนี่นะครับ ส่วนนี้เป็นกะหล่ำ กะหล่ำปีนะครับ ที่เพื่อนบ้านแบ่งต้นกล้ามาให้ เพื่อนบ้านแบ่งต้นกล้ามาให้แล้วบัดนี้ยายแก้วก็เลยลองปลูกเบิ่งว่าจะได้ผลจังใดฮะ ก็กำลังใหญ่เนาะ เจอปุ๋ยขี้เป็ดเข้าไปสำหรับกะหล่ำนะครับ อันนี้ก็คือกันนะครับ เป็นกล้าผักที่เพื่อนบ้านแบ่งมาให้ ก็มันก็ค่อนข้างจะแก่แล้วล่ะนะครับ ยายแก้วก็เลยเอามาลองปลูกเบิ่ง ถ้ามันใหญ่ซั่นก็พอได้กินเนาะนะครับ นะ แสดงว่าปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักจากขี้เป็ดก็โอเคอยู่เนาะนะครับ ปุ๋ยหมักมูลเป็ด เอ๊ะ หมักไว้อีกแล้วพี่น้อง มูลเป็ดล้วนๆ นะครับ มูลเป็ดล้วนๆ นอกจากจะผักงามเลยครับ ดอกไม้ก็คักคือกันเด้อพี่น้องนะครับ เจอปุ๋ยหมักมูลเป็ดเข้าไป เจอปุ๋ยหมักมูลไก่เข้าไป ส่งผลให้ดอกสีสวยนะครับ บานสะพรั่งเลยนะ เป็นบานชื่นนะครับ เป็นดอกบานชื่น พูนพี่น้องนะครับ หลากหลายสีสันสลับกับแปลงผักนะครับ เนี่ยผักกระจ้อนนะครับพี่น้องนี่ กอเดียวนี่ บักใหญ่นี่ขึ้นหลายดอก กรอบดีขนาด ปอแปะปอแปะเลยนะ นะครับ กินได้นะ หวานกรอบ บ่ต้องย้านสารพิษ นี่ก็แปลงคะน้า นี่จะตัดไปแน่แล้วล่ะ ก็คงจะปล่อยให้มันแตกแขนงขึ้นมัน มันจะแตกแขนงออกทั้งข้างนะครับ แหนงคะน้าจริงๆ แซ่บนะครับ แต่มันบ่ใหญ่หรอก แต่มันแซ่บกรอบ ดอกไม้มัน อ่ะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งยามมื้อแลงเนาะ สวยๆ นะครับ บานชื่นนะครับพี่น้อง สีงามขนาด อวยมาทางหน้าบ้านพี่ นอกจากเขาจะปลูกในแปลงนะครับ ปลูกในกระถางในกระป๋องก็งามคือกันนะครับ เพราะว่าปุ๋ยหมักจากมูลเป็ด ปุ๋ยหมักมูลงัว ปุ๋ยหมักมูลไก่นี่ ถ้าหมักให้มันได้ที่แล้ว หมักจนย่อยดีแล้วนะครับ เอามาใส่หยังก็งามนะครับ นะ เบิ่งมะเขือเทศยายแก้ว ปลูกในกระถางนี่นะครับ ในกระถาง เนี่ย ในกระถางนี่ หมากสุกมันหลบอยู่ทางในนี่ หาบ่เห็นครับ ทางพี้คือกันนะ ปลูกใส่กระถาง อันนี้เป็นผักพลูคาว ผักคาวตองเนาะ กับลาบ เบิ่งผักหอมเจ๊แก้ว กำลังงามเลยนะ สายมูลเป็ดหมักขี้เป็ด ทางนี้นะ แดงๆ นี่ เนี่ยเห็นเลยนี่ นี่ นี่ กำลังงาม ปลูกจากดินเก่าเด้ เอาดินเก่ามาปรุงนี่เนาะ ปรุงดินเก่าใหม่ ปรุงดินเก่าปรุงใหม่นะ เอาดินเก่ามาปรุงใหม่นะ หอมแบ่งขึ้นมานี่ มาโอ้ย อ่ะ สุดท้ายก็จบที่หมากหุ่งเฮานี่ล่ะ ตำแซ่บๆ ยามมื้อแลงเนาะ